สวัสดีค่ะทุกๆท่านวันนี้เราก็มาพูดคุยในเรื่องที่เกี่ยวกับ The Tree of Life หรือคับบาล่านะคะพอดีมีน้องเอ่อเขาเข้ามาพูดคุยอาจจะเป็นเพราะเห็น Tarot Morning คราวที่แล้วก็มีการพูดถึงคับบาล่าน้องเขาก็เลยบอกว่าอยากให้อธิบาย คือครูต้องออกตัวก่อนว่าครูไม่ได้มีความรู้แล้วก็มีความชำนาญมากนักนะคะในเรื่องเกี่ยวกับ The Tree of Life หรือว่าคับบาล่าเอ่อเอาเป็นในลักษณะที่ครูค้นเจอนิดๆหน่อยๆให้แล้วกันนะคะครูก็จะอ่านนะเป็นเพราะว่าครูก็เอ่อเหมือนกับ ต้องเขียนออกมาก่อนแล้วก็มาอ่านให้ทุกคนฟังนะคะก็ต้องบอกว่าคับบาล่าเนี่ยมีรากฐานจากศัพท์ภาษาฮีบรูนะคะแต่ครูจะออกเสียงไม่ถูกครูก็จะไม่อ่านนะคะตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นภาษาฮีบรูออกเสียงยากนะคะแต่ว่าจะมีการ แปลเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่า received by oral ก็คือหมายถึงการได้รับการสืบทอดผ่าน การบอกเล่าปากต่อปากมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะสิ่งที่ได้รับการสืบทอดต่อกันมาก็จะเป็นเกี่ยวกับศาสตร์ลี้ลับอันเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับปริศนาธรรมชาตินะคะอันเป็นความสำคัญซึ่งยิ่งไปกว่านั้นเขาบอกว่ายิ่งมีการระบุชัดเจนกันไปกว่านั้นก็คือหลักคำสอนที่เกี่ยวกับ คัมภีร์โตราของฮีบรูนะคะคัมภีร์โตราเนี่ยถ้าเกิดว่า ใคร ทุกคนต้องเคยเห็นแล้วแหละ ไพ่ใบนี้ซึ่งก็คือ ซึ่งก็คือไพ่ราชินีพระจันทร์ใช่ไหมคะถ้าเรากับหัวไพ่ราชินีพระจันทร์เราจะเจอตรงนี้นะคะเห็นไหมคะเขียนว่าโตราม้วนคัมภีร์โตราเนี่ยแหละค่ะซึ่งก็คือเป็นปริศนาธรรมที่อยู่ในคับบาล่านั่นเองนะคะ เออต้องบอกว่า ในในตรงนี้เขาก็จะมีแผนภาพหรือแผนผังซึ่งเอ่อครูก็จะไม่ได้หยิบไพ่ใบอื่นแล้วนะครูขี้เกียจหยิบไพ่ใบอื่นเออต้องบอกว่าถ้าทุกคนดูนะตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงนี้ซึ่งเราอาจจะเห็นว่าเป็นเป็นผลปาล์มใช่ไหมคะแต่ว่ามันเป็นผังมันเป็นผัง The Tree of Life นะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต้องบอกอย่างนี้เลยถ้าทุกคนนึกไม่ออกเดี๋ยวครูพอสแป๊บหนึ่ง คือผังมันก็คือจะเป็นอันนี้ค่ะเนี่ยครูบังหน้าครูไว้ผังมันก็คือเนี่ยค่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้ไม่ใช่เขียนเก๋ๆแต่เป็นผังคับบาล่าหรือเป็นแผนที่ในการเดินทางกลับไปหาพระเจ้านะคะในคัมภีร์โตราเนี่ยเอ่อเขาก็จะมีผังนี้เอ่อซึ่งครูเจอใน ในตำราของอลิสแตร์คราวอี้ก็จะมีเขียนผังนี้เอาไว้นะคะแล้วก็จะเป็นแผนผังการเดินทางกลับไปหาพระเจ้านั่นเองนะคะแต่ทีนี้ต้องบอกว่าเขาก็จะมีพูดถึงคับบาล่ากันเอาไว้แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนไปดูในศาสนายิวเลยเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีการกล่าวในลักษณะของการทำนายนะคะแต่ว่าครูไปเจอของอลิสแตร์คราวอี้ดังนั้นครูจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับศาสนายิวเลยนะคะครูจะรู้ในเรื่องของเอ่อที่ท่านอลิสแตร์คราวอี้เขียนเอาไว้ว่าในแต่ละวงเนี่ยมันเป็นดาวอะไรนะคะแล้วก็ มีไพ่อะไรไปอยู่ตรงนั้นบ้าง กล่าวโดยสรุปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึง The Tree of Life หรือว่าคับบาล่าเนี่ย ก็คือหมายถึงแผนผังการเดินทางกลับไปหาพระเจ้านั่นเองนะคะ ซึ่งในแต่ละวงก็จะมีบัญญัติเอาไว้ ซึ่งต้องไปดูในตำราของศาสนายิวเขานะคะ ว่าเขียนเอาไว้อย่างไร แต่ในส่วนของการทำนายนะคะ แต่ในส่วนของการทำนายเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเขาก็จะกล่าวกันเอาไว้ว่าเออในแผนผังตรงเนี้ย เขาก็จะเป็นดาวในแต่ละดวง อย่างเช่น อันนี้เป็นดาวโลก ดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์นะคะ อังคาร พฤหัส เอ่อ แล้วก็นี่เสาร์ เนปจูน พลูโต ก็เรียกง่ายๆว่าในการทำนายในลักษณะของโหราศาสตร์ หรือของไพ่ยิปซีเนี่ย ในตรงนี้เขาก็จะ เอ่อใช้ดาวเข้ามาในการทำนาย ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเกิดว่าใครไปค้นในใน เรื่องเกี่ยวกับคัมภีร์โตราครูก็ไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาคัมภีร์โตราอ่าน ครูเคยไปค้นเจอนะคะ ซึ่งก็ ก็จะเป็นเอ่อใช้ชื่อว่าเบญจบรรณในภาษาไทยนะ ก็จะเป็นการกล่าวในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างโลก แล้วก็ ทุกท่านสามารถไปหาอ่านเอาเป็นความรู้ได้ แต่ว่าถ้าในส่วนของการดูเป็นตำราโหราศาสตร์ ก็อย่างที่บอกไปว่านี่คือผัง แล้วพอเวลาเขาวางการอ่านนะคะ เขาก็จะเป็น เดี๋ยวครูขอวางแว่นแป๊บหนึ่ง เขาก็จะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าในแต่ละวงเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าเป็นเรื่องอะไรบ้าง อย่างเช่นวงที่หนึ่งเป็นความปรารถนาสูงสุด วงที่สองการแก้ปัญหาวงที่สามความเข้าใจ วงที่สี่ความฉลาดนะคะ วงที่ห้าก็จะเป็นในลักษณะอุปสรรควงที่หกความสำเร็จ วงที่เจ็ดความรัก วงที่แปดการเงินการงาน วงที่เก้าสุขภาพ วงที่สิบก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว ดังนั้น เอ่อก็ต้องบอกว่า อันนี้ก็จะเป็นลักษณะกว้างๆที่ในบางคนก็เอาไปใช้ทำนายกันนะคะ แต่ว่าในส่วนที่ครูศึกษาเนี่ยก็จะเป็นการศึกษาในลักษณะตรงที่ว่าเวลาใช้ทำนายจะต้องมีการเอาดาวซ้อนดาวไพ่ซ้อนไพ่กันเข้าไปอีกทีนะคะ เอ่อก็จะเป็นในลักษณะความโหดแล้วก็ความสนุกในสิ่งที่ครูค้นคว้า ซึ่งในบางคนก็อ่านในลักษณะตรงที่ว่าพอเอาไพ่ลงวางตามตำแหน่งนี้ก็อ่านเลยก็ได้ คือดังนั้นที่ครูค้นเจอในมุมของครูนะ คุณในมุมของครูต้องออกไว้ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าเป็นมุมของครู ก็คือหมายถึงว่ามันก็จะมีการอ่านเสาอ่านดาวอ่านเส้นนะคะ ก็จะแยกเป็นอย่างนี้ แต่ในบางท่านก็จะอ่านแค่ตามผังนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะคะเอาละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายคร่าวๆที่แจ้งให้ทราบในส่วนตรงที่ ผู้ที่สนใจหรือสงสัยได้ทราบกัน แต่ก็จะมีในบางตำราเขาก็จะเขียนไว้ว่าในการศึกษาคับบาล่าเมื่อคุณศึกษาจนครบแล้ว คุณก็จะทราบว่า เป็นการศึกษาในเรื่องของรากของไพ่แต่ละใบ จะทำให้เราทราบว่าไพ่ใบนี้ทำไมจึงมีความหมายแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนถามว่าทำไมจึงมีความหมายแบบนี้มันมาจากอะไร ก็เป็นเพราะว่าไพ่ในแต่ละใบมันมีดาวราศีธาตุแล้วก็มีการแฝงตัวอยู่บนผังทางเดินนี้อีกทีหนึ่งนะคะ คือบางคนบอกว่าต้องศึกษาระดับนั้นเลยเหรอ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของความชอบ ถ้าใครชอบก็ศึกษากันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบจะหยุดอยู่ที่ขั้นเบสิกก็ได้ ก็สามารถอ่านอ่านกันได้แล้ว แต่ถ้าในคนที่อยากรู้ลึกขึ้น ก็อาจจะมาสนใจในเรื่องเกี่ยวกับการดูดาวราศีธาตุ ผสมกันเข้าไปนะคะ เราก็จะค้นเจอกันไปวันละนิดวันละหน่อย ครูก็ไม่ใช่ผู้ชำนาญมาก ครูก็จะบอกนักเรียนสม่ำเสมอว่า คับบาล่าที่ครูค้นเจอเนี่ยมันเป็นความคิดเห็นหรือประสบการณ์ส่วนตัวของครู ดังนั้นก็จัดว่าเป็นคับบาล่าลูกทุ่ง ก็อาจจะเป็นติ่งแค่เศษเสี้ยวเล็กๆของอาจารย์หลายๆคนที่เขารู้กันอยู่แล้วก็ได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็มาแชร์สั้นๆง่ายๆนะคะ หวังว่าก็คงจะคลายข้อสงสัยกันได้บ้างนะคะ เอ่อ กว่าจะโพสต์ขึ้นก็น่าจะเป็นช่วงบ่ายไปแล้วนะคะ แต่ว่าโพสต์เนี่ยเป็นการอัดในช่วงตอนเช้านะคะ ยังไงก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ